น้องแหวนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว จะไปเที่ยวที่วัดราชนัดดารามวรวิหารค่ะ
ค่ะ
เป็นวัดที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 จะไปดูความงดงามของสถาปัตยกรรมในการก่อสร้าง และจะไปดูที่มาด้วยว่าทำไมวัดแห่งนี้ถึงชื่อว่าราชนัดดารามวรวิหารค่ะ
สวยมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรื่องนี้มีอยู่ว่าวันนี้ค่ะแหวนพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่วัดราชนัดดารามค่ะ ซึ่งด้านหลังของแหวนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือโลหะปราสาทค่ะ ที่เหลืออยู่เพียงองค์เดียวในประเทศไทยแล้ว แต่ว่าความเป็นมาเป็นไปจะสำคัญอย่างไรเนี่ยตามแหวนไปดูข้างในวัดกันค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อแหวนได้เข้ามาถึงที่วัดนี้นะคะ ก็รู้สึกได้ว่าวัดนี้เงียบสงบและเป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยงามมากๆ แต่ก่อนที่เราจะไปชมไฮไลท์ของโลหะปราสาทวัดนี้นะคะแหวนก็เกิดความสงสัยว่าชื่อวัดราชนัดดารามนี้มีชื่อที่มาอย่างไร ประวัติความเป็นมาของวัดราชนัดดาความเป็นมาเป็นไปบ้างไหมคะเช่นชื่อวัด
ไม่ทราบเลยครับ
ก็มาจาก
ไม่ทราบเลยใช่ไหมคะ
ไม่ทราบเลยครับ
ไม่ได้รู้ลึกถึงขนาดนั้น
สร้างถวาย
หลาน อันนี้เป็นสร้างให้หลาน
เป็นพระราชกุศลแด่ พระราชนัดดา
ร.3อ่ะ
เป็นที่ประดิษฐานของโลหะปราสาทด้วย
มีประวัติมาจากอินเดียกับศรีลังกา
มีที่มายังไง
เคยอ่านมันผ่านแต่ว่าจำไม่ได้ครับ
มีความสำคัญยังไง
ศรีลังกามาสร้างที่นี่
ก็รู้เป็นมี3ที่ในโลกครับ
แต่ประวัติความเป็นมาเป็นไปของวัดราชนัดดารามนั้นมีความเป็นมาอย่างไร คงต้องรบกวนพระคุณเจ้าไขคำตอบให้แหวนด้วยเจ้าค่ะ พระอาจารย์คะประวัติความเป็นมาของวัดราชนัดดามีประวัติความเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างคะ
ประวัติของวัดราชนัดดานะครับ คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระประสงค์ที่จะสร้างวัดเพื่อพระราชทานเป็นเกียรติ
ค่ะ
แก่พระเจ้าหลานเธอทรงเจ้าหญิงโสมนัส
ค่ะ
วัฒนาวดี หมายถึงว่าที่ พระราชาสร้างพระราชทานให้หลานนะ
ค่ะ
รวมกันตรงคำจึงชื่อว่าวัดราชนัดดา
เรื่องนี้มีอยู่ว่าวัดราชนัดดารามเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร โดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าโสมนัสซึ่งเป็นพระราชนัดดาองค์เดียวที่ทรงสถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้า และในรัชกาลต่อมาพระองค์ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดี บรมอัครราชเทวี พระอัครมเหสีพระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ นอกจากนี้วัดราชนัดดายังเป็นพระอารามหลวงที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์ให้เป็นธรรมสถานสำหรับพุทธบริษัท ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมสืบสานพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ
และอย่างด้านหลังที่เห็นอยู่เป็นโลหะปราสาทที่ตอนนี้เหลือเพียงองค์เดียวในโลก
ใช่ใช่
แม่แต่เรื่องราวที่กำลังสนุกของโลหะปราสาทหนึ่งเดียวในโลกยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ วันพรุ่งนี้ติดตามกันต่อ สุทธิชัยแก้วขาวถ่ายภาพเยาวนัทเจียระดำรงรัศมี ทีมข่าวสังคม TNN24 รายงานค่ะ